พร้อมเตรียมเสียงกรี๊ดให้พร้อมครับ เพราะว่านี่คือพรีเซนเตอร์คู่แรกของพันธุ์ไทยเลยนะฮะ ไปพบกันเลยครับกับพี่จองและคัลแลน
พี่เจ้าพันไทย
พันไทยแปลว่าอะไร
อะไรก็ได้
ฮะใจฟูก็ได้เหรอเป็นลูกคนนี้โอ้ไทยมาก
จะจัตุก็ได้
เฮ้แปลว่าผู้เจ้าหุ่นก็ได้สิ
มีโลกก็ได้อร่อยฮะ
ว้าวจริงๆชอบมาก
เป็นได้อีกเยอะจากการคัดสรรวัตถุดิบไทย create ความอร่อยได้มากมาย
เข้าใจอะไรก็เป็นไปได้
อืม
จริงๆต้องลอง
ส่งเสียงกรี๊ดดังมาต่อเนื่องครับพรีเซนเตอร์คู่แรกของพันธุ์ไทย พี่จองและคัลแลนยังไงรายการมันเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จองคัลแลนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยคนมากันเยอะมาก ดีใจมาก ๆ ได้เจอตั้งแต่ต้นปีเลย เจอตั้งแต่มกราเลยนะฮะ
เออครับ
สองพันยี่สิบห้า
อ่า ใช่ ครับ
So happy to meet you since January.
เออ
ขอบคุณครับ
เออยินดีครับ
ยินดีมาก ๆ เลยจริง ๆ นะฮะ อยากให้ทักทายด้อมใจฟูทุกคนเลยวันนี้มากันเยอะมากเลยนะ พี่จองเชิญทักทายก่อนเลยครับ
อ่าสวัสดีครับชอบครับวันนี้ขอบคุณที่มาเจอเราครับขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับคัลแลนครับเออเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมแบกความหล่อมาตั้งแต่ต้นปีเหนื่อยไหมฮะ
เราไม่ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะใช่ไหมฮะแบกความหล่อตั้งแต่ต้นปีไม่เหนื่อยเลยจริงๆมาเข้าเรื่องกันวันนี้ ดีใจด้วยมากๆ Big congratulations to you two for presenting พันธุ์ไทยวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์พันธุ์ไทยนะฮะต้องถามคัลแลนก่อนเลยทำไมถึงชอบกาแฟพันธุ์ไทยครับ
อ่าทำไมชอบกาแฟพันธุ์ไทยวะเวลาเราไปเที่ยวจริงๆในเมืองไทยทุกจังหวัดครับแต่ช่วงนี้จริงๆเห็นสาขาพันธุ์ไทยบ่อยๆมากเลยอ๋อไม่ห่วงอ๋อไม่ห่วงที่กินกาแฟไม่ได้ครับ
อ๋อมีสาขาพันธุ์ไทยเยอะมากใช่ไหม
จริงๆเยอะมากครับ
เยอะมากเลยจริงๆมาถามพี่จองบ้างทำไมถึงเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์พันธุ์ไทยครับ
เอ่อ
เออเราชอบดื่มกาแฟมากๆเออเร็วเวลาไปเที่ยวดูร้านกาแฟเยอะๆ
อืม อ่าฮะ
แต่เออครั้งแรกดื่มพันไทยกาแฟโอ้รสชาติดื่มไม่ได้ครับอร่อยมากครับ
คุณลองกาแฟพันธุ์ไทยแล้วรสชาติแบบลืมไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จริงๆไหนมีมีใครในที่นี้ดูทุก อี พี บ้างฮะ They watch every อี พี ดื่มกาแฟแทบจะทุก อี พี เลยใช่ไหมฮะแต่อาจจะอาจจะมีแบบแตงโมปั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะชาชาชาเย็นอะไรอย่างงี้บ้างนะแต่ว่าโหถ้ากาแฟนี่คือแบบบ่อยมากแทบจะทุก อี พี เลยจริงๆนะฮะแล้วลองกาแฟพันธุ์ไทยแล้วคือชอบมากเลยก็เลยเลือกรับเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองใช่ไหมฮะโอเคเยี่ยมมากอ่ะพี่คัลแลนฮะอยากให้ชวนแฟนๆมามาดื่มกาแฟไทยกันเยอะๆครับผม
ทุกคนต้องดื่มกาแฟพันธุ์ไทยบ่อยๆครับเอ่ออะไรครับเพราะว่าเราเวลาเราชอบกาแฟมากใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้ว เราค่อยกินกาแฟหลายๆอย่างครับแล้วเพิ่งรู้ว่าเอ่อกาแฟไทยอร่อยมากครับทุกคนต้องชอบกาแฟพันธุ์ไทยจากบินไทยครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก อร่อยมากเมล็ดกาแฟต้องอาราบิก้า แต่คนตรงหน้านี่ต้องพี่จองและคัลแลนเท่านั้นนะฮะ เลยมากันตั้งแต่เช้าเลยเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ <laughs> เอาสุดท้ายนี้อยากให้ทั้งสองคนได้ชวนทุกคนโดยเฉพาะด้อมใจฟูนะ มาอยู่ในครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟูกัน เชิญเลยครับ ชวนมาอยู่ครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟู เชิญพี่จองครับ
เอามาครอบครัวเป็นครอบครัวพันธุ์ไทยกับเราครับ
คัลแลนครับ เชิญมาอยู่ในครอบครัวพันธุ์ไทยใจฟู เชิญชวนทุกคนครับ
ทุกคนกับกินกาแฟด้วยกันกับคัลแลนพี่จองด้วยกันครับแล้วคัลแลนอยากแนะนำอีกเมนูครับช่วงนี้คัลแลนติดเมนูหนึ่งว่าชื่อนี้น่าอยากมากเหมือนน้ำตาลตะโนดนมสดหวานปกติถ้ากินกาแฟเยอะแล้วผมกินบ่อยๆครับติดครับช่วงนี้
เออ อ๋อ งั้นก็คือชอบไทยริกาโน่ แต่อีกหนึ่งเมนูที่พี่คัลแลนชอบมากตอนนี้ก็คือนมสดตะโนดใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ไปตามกันได้เลย อร่อยใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆช่วงนี้ติดครับกินบ่อยๆมาก
อะไรนะ กินบ่อยมาก
ติดปากครับ
ติดปากเลยนะ โอ้โหดื่มบ่อยมาก
ครับ
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะครับ อ่ะ มาคุยแบบสบายๆกันหน่อย เป็นไงบ้างช่วงนี้ ใช่ สบายๆ yes ใช่ ลองแบบ relax ดู yeah yeah ใช่ easy easy สบายสบายนะ สบายสบายใจฟูแทนดูซิมากันเยอะมาก บันไดเลื่อนด้วยบันไดเลื่อนด้วยบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนด้วยนะ มาทุกชั้น อัปเดตหน่อย ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง มีมีผลงานอะไรให้ติดตามหรือว่ามี plan จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ อืม
อ่าเรายังไม่มี plan ไปเที่ยวอ่าอ่าแต่
ยังไม่มี plan ไปเที่ยว
แต่เราเพิ่งมาจากหมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ
อ๋อ สวยไหมฮะ
อ๋อสวยมากเร็วมีแหล่งที่น้ำเยอะๆยิงกำลังตัดคลิปอยู่จะสนุกเร็วจะสวยมากค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ เพิ่งไปหมู่เกาะสุรินทร์มากำลังตัดคลิปอยู่
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยว on ทุกคนติดตามไหมฮะ เออ หมู่เกาะสุรินทร์สวยมากเลย
เอ่อแล้ว
คือจะบอกว่าทะเลมันเค็มนะ แต่มีพี่จองเติมเต็มมันดีนะฮะ อะไรเป็นทะเลเหรอใช่ใช่
ชมมากครับ
ใช่ ครับผมคัลแลนเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะฮะ
อ่าครับเออ
ลืมไปแล้วขอโทษทีฮะ
อ่าเร็ว
ผลงานหรือว่าแบบมี plan จะไปเที่ยวไหนไหมครับ
แต่จริงๆปกติผมคิด plan ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนประมาณแบบนี้ครับเอ่อแต่อาจจะข้างหน้าอยากไปไหนพี่จ๊อบภูเขาหรือทะเลหรือ
โอ้ไปภูเขาก้อนเร็วที่สองทะเลไม่ได้เหรอ
อ่าเพราะว่าเพิ่งมาจากทะเลใช่ไหม
อ่า
โอเค จะหาที่ไหนสวยแบบนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวเอ่อเออครับ
เออโอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากดีมากน่ารักมากเดี๋ยวแต่เมื่อกี้แบบคิดออก ไม่แน่ใจว่าได้ไปเจอหมูเด้งมายัง
ยังไม่เจอครับ
ยังใช่ไหมอ๋อแต่ว่าเมื่อกี้เห็นในโฆษณาด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับแต่พี่จงรู้ไหมหมูแดงเป็นอะไร
หมูแดงคืออาหารกินหมูแดงหมูแดง
เออเออเนอะเนอะใช่ครับ
แต่ โอ้ ครับตอนนี้รู้คือหมูแปลหมูเร็วแดงอันนี้แดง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 
เอออย่างนี้เองไม่ทันเกิดอะไรขึ้นไม่ทันอะไรนะฮะเมื่อกี้มันเด้งยังไงนะฮะเมื่อกี้เด้งเด้งเด้งยังไงนะครับ
หมูแดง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 
ไม่เหมือนเมื่อกี้อ่ะใช่ไหมหรืออาจจะเล่นได้ครั้งเดียวมั้งใช่ไหมฮะเออเออเอออ๋อเพราะว่าจำได้ว่ามีมีมีแฟนคนหนึ่งถามใช่ไหมฮะแฟนๆถามเข้ามาว่ารู้จักหมูเด้งไหมพี่จองตอบว่าอร่อย <laughs> พี่จองตอบว่าอร่อยเมื่อกี้คุยกับพี่นัทพี่นัทจะบอกว่าพี่จองถึงก็ต้องมาถามพี่นัทเลยนะว่าเอ๊ะหมูเด้งนี่คืออะไรนะใช่ไหม <laughs> แต่ก็รู้จักเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้เข้าใจครับ
โอเคเข้าใจแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือทั้งสองคนด้วยนะถ้ามีโอกาสก็ได้ลองไปเจอกับหมูเด้งด้วยเนอะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยจริงๆนะฮะจริงๆแล้วทั่วไทยนี่คือสวยทุกที่เลยจริงๆนะครับอ่ะมีเกมสนุกสนุกให้ได้เล่นกันมีเกมสนุกสนุกให้เล่นกัน
อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่พร้อมเล่นเกมไหมฮะจริงๆแล้วกติกาง่ายมากเดี๋ยวเรามีอีโมจิขึ้นมาบนหน้าจอนะฮะแล้วก็อยากให้พี่จองและคัลแลนเลือกว่าจะเป็นหน้าอีโมจิไหนและทำให้เหมือนเอ
อ่าทำเหมือนกัน
อ ทำทำให้เหมือนกับอีโมจิเลือกก่อนว่าเราอยากเอาไหน
อีโมจิ
you have to pick one first and then ทำให้เหมือนเลย
ครับ
do just like the emoji นะโอเคนะครับผมพร้อมนะมาฮะ
ครับ
ครับ
เราเปิดทางให้ให้จอเล็กน้อยได้ครับเราดูจอกันอ่าโอเคอ่ะคัลแลนเลือกก่อนโอเคครับอันนี้เหรออ่ะงั้นคัลแลนมาด้านนี้พี่จองไปด้านโน้น
ครับ
<laughs> พี่จองนะเออ
ครับ
พร้อมนะ เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วให้ทำท่าตามนะหันหน้าไปด้านนี้นะฮะ
ครับ
โอเคไหม
หนึ่งสองสามทวนกันใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามทำพร้อมกันเลย
ครับโอเค
ด้วยกันเลยนะ พร้อมนะ นับหนึ่งสองสาม เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนนะ โอเค ผ่านเก่งมาก เก่งมากครับเก่งมาก มีอันที่สองด้วย
อ่า
มีสามอัน
ครับ
<laughs> อันที่สองมาครับ รูปที่สองโอเค เมื่อกี้ให้คัลแลนเลือกแล้ว พี่จองบ้าง พี่จองเลือกครับ
ผมเอาอันนี้ครับ
อ่า โอเค คัลแลนเป็นอันนี้นะ พร้อมนะฮะ ทุกคนพร้อมไหม นับ หนึ่งสองสาม เย้ อันนี้ดีอันนี้ดี เยี่ยมมากเยี่ยมมาก คัลแลนยิ้มแฉ่เลยนะ <laughs> โอเค อันนี้อันที่สองผ่านไปต่อที่อันที่สามครับ เออ
ใครเรือครับ
คัลแลนเลือกก็ได้ครับ
อ่าขอบคุณครับ
คัลแลนเลือกครับ
ผมตรงนี้ครับ
อ่า พี่จองมาด้านนี้
พี่จองไปตรงนี้
จำได้เราเจอกันคราวที่แล้วให้พี่จองทำสายตาเซ็กซี่
อันนี้เซ็กซี่เหรอครับ
อ่า เอาแบบสายตาเซ็กซี่อีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ เออ โอเคนะ พร้อมนะฮะ นับ หนึ่งสองสาม ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไหม ผ่าน น่ารักมากส่งเสียงให้กับพี่จองและคัลแลนด้วย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เชิญเลยฮะ ตรงกลางตรงกลางฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คือ ลิเกด้วยใช่ไหม ใช่ป่ะ เห็นในโฆษณาก็มีใส่ชุดลิเกอ่ะ ลองลองลิเกให้ฟังสดๆบนเวทีได้ไหมฮะ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
แต่เออประโยคจำไม่ได้ครับ
ประโยชน์จะไหมอ่ะแบมแบมมีจดมาให้ แบมมีจดมาให้อ่ะ
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวให้พูดให้พูดตาม
ครับ
เอาพี่จองหรือคัลแลนก่อนดี คัลแลนเหรอ อ่า คัลแลนตัวตลกใช่ไหมตัวตลกนะ โอเค เมื่อคืนนะแม่
เมื่อคืนนะแม่ กบมา
ฝันว่าตุ๊กแกมันเกาะ
อ่าไม่ใช่ตุ๊กแกอ่าไม่ใช่กบขอโทษครับ อะไรนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเมื่อคืนนะแม่
เมื่อคืนนะแม่
ฝันว่าตุ๊กแกมันเกาะ
ฝันว่าตุ๊กแกมาเกาะ
เอองวดนี้เหมาะเหมาะแปดมี
วันนี้หมอกหมอกเป็ดมี
เอ้
자
ผ่านไหมอ๋อท่าด้วยท่าด้วย
띠띠
เยี่ยมมากอ้าวตาพี่จอง
ค่ะ
Are you ready?
ค่ะเออค่ะ
ครับผมมาพี่จอง ถ้าไม่มีดาวร้าย
ถ้าไม่มีเราได้
เล่นอยู่ในเรื่อง
เล่นอยู่มีเล่าเรื่อง
ถ้าไม่มีดาวร้ายเล่นอยู่ในเรื่อง
ถ้าไม่มีเท่าไหร่เล่นอยู่ในเรื่อง
พระเอกจะไปเคืองกับใคร พระเอก
พระเอก
จะไปเคืองกับใคร
จะไปเครื่องกับใคร
เออผ่านไหมอ่าถ้าหมูเด้งอีกสักรอบฮะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งหัดทำปรบมือด้านหลังมาด้วยไม่เห็นสคริปต์ไม่เห็นสคริปต์แต่เห็นว่าโอ้โหดูจากคลิปแล้วตลกมากสนุกมากนะฮะก็เลยให้ได้ทำให้ทุกคนดูกันสดๆบนเวทีเลยนะครับเอาล่ะมาครับถึงเวลาแล้วท่านผู้บริหารนะขออนุญาตเรียนเชิญได้ถ่ายภาพกับพี่จองและคัลแลนนะฮะเชิญเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีเลยนะฮะและโอกาสแรกนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุรชัยครับได้เกียรติขึ้นบนเวทีครับในการถ่ายภาพครับ เชิญครับชิดๆนิดนึงนะฮะด้อมใจฟูวันนี้มารวมตัวกันอยู่ที่วันแบงคอกนะฮะกับงานพันธุ์ไทยสองพรีเซนเตอร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะพี่จองและคัลแลนหล่อไหมน่ารักไหมใจฟูไหมสุดๆกันไปเลยขอเรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะเพราะโอกาสนี้ครับท่านผู้บริหารมีช่อดอกไม้มอบให้กับแขกคนพิเศษด้วยนะฮะเรียนเชิญครับขออนุญาตให้คุณพิทักษ์นะฮะได้มอบให้กับคุณสุรชัยครับนี่นะฮะกับผู้ที่ออกแบบแก้วสุดพิเศษนี้ไปดูกันอย่างใกล้ๆได้เลยครับบอกเล่าเรื่องราวของกาแฟพันธุ์ไทยได้เป็นอย่างดีจากต้นน้ำยันปลายน้ำครับแล้วขอเรียนเชิญคุณสุภาษานะฮะได้มอบให้กับพี่จองและคัลแลนครับเชิญเลยครับมอบให้กับพี่จองก่อนเลยนะฮะใช่มอบให้กับคัลแลนได้เลยครับเชิญครับแล้วก็มอบให้กับพี่จองนะครับขอบพระคุณครับแล้วถ่ายภาพร่วมกันอีกสักช็อตฮะเชิญเลยครับยิ้มสวยๆกับกล้องไเลยฮะ กล้องด้านหลังครับ เชิญกล้องด้านหน้าฮะ ถ่ายรูปต้องใช้กล้องครับ แต่หัวใจสี่ห้องให้พี่จองและคัลแลนคนเดียวนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณท่านบริหารครับ เรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์นะ แชร์ไลฟ์กันเยอะๆเลยนะฮะ ไทยริกาโน่จากพันธุ์ไทยครับ อีกสักครู่เดี๋ยวพี่จองและคัลแลน ทำให้ได้ดื่มกัน กับผู้โชคดีเมื่อสักครู่นี้เราจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไหนขอดูมือผู้โชคดีหน่อยแล้ว ขอบคุณครับสักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะ รอเลยกับความกลมกล่อมความหอมละมุนนี้ โอเคฮะ มาพร้อมไหมฮะ เยี่ยมเลยนี่เลยยิ่งใหญ่ชวนคนไทยให้มาลิ้มลองฮะ เดี๋ยวได้ลองกัน เดี๋ยวได้ลองกัน กับผู้โชคดีทั้ง ยี่สิบ ท่านนะฮะ สุ่มมาเป็นที่เรียบร้อย มาฮะ เตรียมไว้ให้สำหรับทุกท่านเลย วันนี้ฮะกับการเปิดตัวครับ แก้วไทยริกาโน่คอลเลคชันสุดคราฟของพันธุ์ไทยครับ ถ้าเจอสาขาไหนเมื่อกี้พี่คาแลนบอกแล้วนะว่าโอ้โห ไปต่างจังหวัดก็จะเจอนะฮะกับสาขาพันธุ์ไทยมีเยอะเลย ถึงก็ต้องถอดสูทกันเลยทีเดียว ใส่พลังกันหน่อย